โรสวาไรตี้ขยี้ข่าวดราม่าทุกเรื่องราวที่นี่ทุกวัน
เขาก็มีสิทธิ์เลือกของเขานะครับเออแล้วยังไงคนทั้งประเทศต้องมาจ้างผมหรือไงอ่ะมันบ้าหรือเปล่าคุณต้อง ต้องคิดหน่อยนะทนายมี เจ็ดหมื่น แปดหมื่น คนนะครับคุณจะให้ผมทำทำคดีทั้งประเทศคนเดียวเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะเขาจ้างไม่จ้างเป็นเรื่องของเขานะครับเขาติดคุกไม่ติดคุกก็เรื่องของเขาอยู่แล้วผมไม่เกี่ยวนะฮะ คนก็มาเสียดสีเขาไม่จ้างแล้วจะให้ผมตอบยังไงวะผมก็ไม่รู้นะ ก็ไม่อยากจะด่าหรอกนะครับ คือคนเรามันต้องฉลาดป่ะนะครับมาเสียดสีเขาไม่จ้างหรอกก็เขาไม่จ้างไง จะทำไงคุณเดี่ยวเป็นไงสบายดีป่ะครับ ไม่อัปเดตคดีเลยเนาะไม่รู้อะแล้วแต่นะครับไม่อัปเดตก็ไม่เป็นไร ก็ช่วยตัวเองไปนะฮะ ล่าล่าสุด นะครับ ก็ฝากถึงช่องจอนนี่นะครับ ได้ตังค์ไม่ได้ตังค์เนี่ยนะเรามีคดีที่ ที่เราทำแล้วไม่ได้ตังค์ก็มีเยอะแยะนะครับเออก็ไม่ได้ไม่เห็นเอาไปลงมั่งนะครับก็ช่วยไปลงหน่อย นะ มันต้องมันต้องลงให้ครบอ่ะต้องให้ครบด้าน นะฮะ อืม มาลงบอกโอ้โหผมไม่ได้ตังค์แล้วไม่ทำมันก็มันก็ไม่เชิงหรอกนะครับ เราก็ช่วยอะไรเท่าที่ช่วยช่วยได้เนี่ยป้าแตนก็ขอเอกสารมา เมื่อเย็นก็ ทำคลิปไปแล้วนะครับเมื่อเย็นก็ทำคลิปไปแล้วว่า ป้าแตนขอเอกสารมาผมไม่ได้ยึกยื้อไม่ได้ลีลาเยอะนะครับขอมาก็ส่งให้ นะฮะไม่ใช่ว่าโอ้โหต้องลีลายึกยักยึกยักเดี๋ยวมีคนด่าอีกนะครับเดี๋ยวคนมีเดี๋ยวมีคนด่าว่าตบัดสัตว์อะไรอีกนะ โอ้ยผมไม่ใช่เป็นคนอย่างนั้นนะฮะ โอเคคุณเดี่ยวครับขอบคุณครับ เดี๋ยวมีคนมาด่าอีกนะว่าเอ้ยพอเขาขอมาก็ยึกยักอะไรผมไม่มียึกยักนะครับไม่มียึกยัก คือผมไม่อยากจะยุ่งเท่านั้นเองนะครับ เออพอตอนแรกอะใช่พูดไปว่าจะให้เอกสารก็บอกให้ติดต่อมาพอติดต่อมาปุ๊บผมผมมาคิดได้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวมีคนหาว่าเนี่ยผมไป เรียกร้องจะให้ลุงพลป้าแตนมาสนใจอะไรอะไม่ใช่นะครับคุณรสวาไรตี้สวัสดีครับผมไม่จำเป็นต้องไปเรียกร้องหรอกนะคดี คดีในประเทศไทยมีหลายคดีนะครับผมไม่ได้เกาะแค่คดีลุงพลป้าแตนนะครับคือคำว่าเกาะเนี่ยไม่เกาะเราก็เกาะติดสถานการณ์เนี่ยนายกเราก็เกาะติดเมื่อกี้ก็เพิ่งดูนี่ก็ดูทีวีอยู่เนี่ยเปิดดูไว้อยู่นะครับเราก็เกาะติดทุกสถานการณ์นะครับแล้วก็มาพูดคุยกันนะไม่จำเป็นว่าโอ้โหจะต้องมาเกาะติดลุงพลป้าแตนอย่างเดียวนะครับ นะผมก็ดูไปหลายกระแสนะครับตอนผู้กำกับโจ้เราก็มาคุยกันนะครับไม่ใช่ว่าจะต้องมาเกาะติดคดีนี้คดีเดียวซะที่ไหน เนาะ อืม ก็มาคือไม่ใช่เลยหรอกนะคดีลุงพลเนี่ยจะไม่ให้ผมนั่งอ่านเอกสารแล้วมาวิเคราะห์อะไรเนี่ย ถามว่าทำได้ไหมทำได้นะครับแต่ ถ้าผมสนใจผมก็ทำนะครับมานั่งอ่านนั่งวิเคราะห์ นู่นนี่นั่นผมก็ทำได้นะฮะแต่ไม่รู้จะทำไปทำไมไง นะก็ให้เป็นหน้าที่ทนายใหม่เขานะครับเป็นหน้าที่ทนายใหม่เขา อืม ส่วนเรื่องเปิดทนายใหม่เนี่ยผมไม่รู้นะมันเป็นสิทธิ์ของเขา ลุงตู่จะมาไหมครับท่านทนายโอ้อนุทินเขาแถลงไปแล้ว ถ้าเขาไม่ได้ไม่แถลงหรอกอนุทินเนี่ยเขารวมเสียงได้เยอะแล้วนี่ นะเขารวมเสียงได้เยอะแล้วได้แน่นอนอนุทินไม่งั้นไม่เปิดตัวเปิดตัวแถลงไปตะกี้เนี่ย เท่าไหร่อ่ะสามทุ่มนะครับตามข่าวแถลงแล้วยังไงก็ได้ล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับตู่ก็ไม่ได้หรอก <laughs> นะลุงตู่เป็นองคมนตรีไปแล้วนะครับ แต่เขาก็เป็นแค่สี่เดือนนะคุณอนุทิน อืม <laughs> คุณผลซอบอกว่าอนุทินตัดสูตรรอตั้งนานแล้ว คุณสาลีขอบคุณครับ เลย โอ้โหผมไม่มีตังไม่มีตังจ้างเขา นะครับทุกวันนี้เนี่ย ผมก็กินข้าวเหมือนคนอื่นแหละนะครับกินข้าวผงข้าวผัดจานละหกสิบบาทไม่ได้หรูหรามาเฮาหรอกนะเต็มที่ก็มี นานๆก็มีอะไรบ้างที่มันเครื่องดื่มเครื่องดื่มนะครับแต่ว่าไม่ได้แบบโอ้โห หรูหรามาเห่ามื้อละหมื่นอะไรก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับมีมีตังทำ backdrop ก็พอแล้ว <laughs> นะครับเดี๋ยวมีคนบอกว่าโหหางานนู่นนี่นั่นอีกนะ อะไรก็ว่าไปสุดท้ายก็ทำอะไรผมไม่ได้นะผมก็มีชีวิตอยู่กับผม นะครับเต็มที่ก็มาพิมพ์เม้นเป็นเกียร์คีย์บอร์ด สุดท้ายผมก็กินดีอยู่ดีนะครับมีข้าวกินไม่คือผมไม่เดือดร้อนอ่ะนะผมมีข้าวผัดกินอยู่แล้วนะครับ เช้ากลางวันเย็นเนี่ยสามารถมีกินมีอยู่ได้สบายๆนะครับเออนะใครจะมาด่าก็ด่าผมก็อยู่ได้สบายๆนะครับ จริงๆอยากพูดกูมึงนะเนี่ย <laughs> นะฮะ ป้าแตนเขาบอกมาอย่าพูดเลยไม่ไม่เหมาะไม่เห็นไม่ไม่มีใครไปบอกอาจารย์เบียร์มั้งเลยวะนะ ไปบอกอาจารย์เบียร์นี่อย่าพูดกูมึงนะครับ อาจารย์เบียร์กูมึงกูมึงอยู่นั่นแหละ ไม่เห็นมีใครไปบอกเขาเลย มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับผมจะเข้าเรื่องเรื่องแรกเรื่องพี่นาทีนะครับพี่นาทีเนี่ย อาจจะคุยสักนิดนึงนะครับ คือความเป็นทนายเนี่ยมันไม่ใช่ว่า ป้าแตนไม่เอาคุณรัชพลหรอกก็เรื่องของป้าแตนคุณเจสเตอร์คุณจะมาบ่นอะไร นะครับ เป็นไรอ่ะไม่ไม่ชอบก็ไม่ต้องมาดูนะฮะไม่ชอบไม่ต้องมาดู นะอย่ามาละลานเลยนะครับ ผมว่าแต่ละคนเนี่ยพ่อแม่สั่งสอนมาดีนะสั่งสอนมาว่าการละลานชาวบ้านเขาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องไม่สมควรนะครับไม่จำเป็นก็อย่าไปทำให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อน นะผมว่าคุณก็ควร คงมีพ่อแม่สั่งสอนมาแล้วแหละนะ ไม่มาป่วนป้าแตนจ้างไม่จ้างก็เรื่องของเขาที่ คุณจะพิมพ์เม้นน้ำหอยอะไรนะครับ คุณนาทีเนี่ยจ้างผมจะบอกให้ นาทีแห่งช่องค่อยบอกเจ้าแล้วนะครับ ผมย้อนเรื่องไปนะครับนะครับคือวันนี้ คุยกันเล่นๆสนุกๆนะครับพี่นาทีเนี่ยเคยติดต่อมาจ้างผมให้ฟ้องนะครับฟ้องบุคคลคนหนึ่งนะครับซึ่งต้องบอกว่า ผมเนี่ย จะรับทำก็ได้นะครับ รับทำรับทำไปปุ๊บ เสร็จแล้วเนี่ยไม่ชอบแต่ดูเจสเตอร์เรื่องเรื่องของคุณแล้วกันนะครับ คุณนาทีเนี่ยมามาจ้างผมผมจะรับก็ได้นะครับแต่ฟ้องแล้วมันแพ้ผมไม่อยากรับนะผมก็ดูข้อมูลแล้วแหละคือ ถ้าผมอยากได้ตังค์จริงๆอ่ะผมรับได้เลยนะครับก็พี่นาทีดูอยู่ว่าไม่รู้นะพี่นาทีก็คงจำได้นะครับว่าติดต่อมาแล้วผมบอกว่าเฮ้ยมัน มันฟ้องไปแล้วมันแพ้แน่นอน ผมดูแล้วมันมันอาจจะชนะแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ชนะมันน้อยผมก็ไม่รับทำ แต่จริงๆถ้าผมบอกเฮ้ยรับก็ได้นะครับ เออก็เอาตังค์มาแล้วก็ฟ้องไปสุดท้ายก็แพ้เงี้ยแต่ผมไม่อยากรับไงนะครับเพราะฉะนั้น ผมฝากถึงทุกคนนะครับถ้าใครจะให้ผมทำคดีเนี่ย คือ ถ้าเรามีข้อมูลปึ๊กๆเนี่ยผมรับนะ คือถ้าฟ้องแล้วแพ้เราไม่อยากรับหรอกนะครับไม่ใช่ว่า เราไม่ใช่แบบเฮ้ยต้องการเงินขนาดนั้น คดีที่ทำเราไม่ได้ตังค์เนี่ยถ้ามันชนะผมก็ทำ นะครับคดีพี่นรินทร์เนี่ย ผมดูแล้ว คือผมดูโทษนะครับคือผมไม่ได้ดูถูกนะแต่ว่าผมดูแล้วอ่ะพี่หมีพี่นรินทร์ก็คงไม่มีตังค์จ่ายค่าทนายผมอะนะครับผมก็รับทำนะสุดท้ายก็ชนะจริงๆอย่างที่ผมคิดไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเรื่องเงินเนี่ยมันสำคัญแต่ว่าไม่ใช่ประเด็นหลักต้องบอกเลยนะทนาย ก็มีหลายคนอะนะครับเรื่องเงินมันไม่ใช่ประเด็นหลักสำคัญ สำหรับทุกคนนะครับบางคนอาจจะเป็นอันดับหนึ่งแต่ว่ามันไม่ใช่ทุกคน นะผมก็ต้องดูว่าประเด็นมันไปได้ไหมมีพยานหลักฐานไหม ถ้ามันไปได้นะครับคดีที่ มันสำคัญแล้วก็ เป็นคดีที่ถูกรังแกเนี่ยผมอยากช่วยนะอยากช่วย พูดตรงๆเลยนะครับถ้าใครถูกคดีประเภทนี้มาแต่ต้องคุยรู้เรื่องนะบางคนคุยไม่รู้เรื่องผมก็เก็บตังค์ก่อนละนะครับ มันมีหลายคดีที่มาคุยแล้วไม่รู้เรื่องเอ้าผมก็เก็บตังค์ไปก่อนนะครับพอมาคุยไปคุยมาเอ้ามีฐานะยากจนนี่ แล้วก็เป็นคดีที่ถูกรังแกเข้าข่ายที่จะช่วยเหลือ ก็ช่วยไม่ได้นะต้องบอกตามตรงนะครับมันก็มีนะ แล้วก็ อย่างพี่นาทีเนี่ยผมก็ไม่ได้ก็ไม่ได้รับนะครับจริงๆจะรับก็ได้นะพี่นาทีก็แกบอกเลยนะไม่เกี่ยงค่าทนายนะครับโอ้โหแกสู้ยิบตานะครับแต่ต้องบอกนะว่า มันไปไม่ได้ นะครับข้อเท็จจริงมันไปไม่ได้อืมอันนี้ก็คือเรื่องแรกที่ จะมาคุยนะครับ วันนี้นะครับ เรื่องลุงพลเนี่ย เรื่องลุงพลนะครับเรื่องลุงพลก็คงมีประเด็นไม่ไม่เยอะนะครับเพราะว่าป้าแตนแกไม่เปิดทนาย